สวัสดีค่ะสำหรับหลักสูตรนี้นะคะก็จะเป็นหลักสูตรการทำบัญชีอย่างง่ายสำหรับผู้ประกอบการในธุรกิจ e-Commerce ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะปอยขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะวรัญญาทัศวานนท์ Learning Management Manager ค่ะ ประสบการณ์นะคะก็เป็นวิทยากรพิเศษหรือว่าวิทยากรรับเชิญนะคะในสถานศึกษานะคะในระดับปริญญาตรีในเรื่องของการนำนวัตกรรมนะคะมาปรับใช้ในการทำบัญชีในปัจจุบันค่ะ แล้วก็เป็นอดีตนักตรวจสอบภาษีจากกองตรวจสอบภาษีกลางกรมสรรพากรนั่นเองค่ะ และสำหรับรายละเอียดหลักสูตรของเรานะคะ นั่นก็จะพูดถึงในเรื่องของภาพรวมการทำบัญชีก่อนเลยค่ะ เพราะเชื่อว่าผู้ประกอบการนะคะที่เข้ามารับชมหลักสูตรนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการรับรู้รายได้และก็ค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของภาพรวมกันก่อนค่ะ แล้วก็จะมาสาธิตนะคะในเรื่องของการบันทึกรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเรียกรายงานที่จำเป็นสำหรับผู้ประกอบการในธุรกิจ e-Commerce ให้ดูค่ะ สำหรับภาพรวมการทำบัญชีนะคะ ปอยขออนุญาตแนะนำเป็นทริคในการทำบัญชีสำหรับผู้ประกอบการเลยค่ะ ฝั่งรายรับนะคะ สิ่งแรกที่อยากจะแนะนำเลยก็คือแยกกระเป๋าเงินของเจ้าของกิจการออกจากกระเป๋าเงินของร้านค้าค่ะ สองนะคะนำเงินสด ที่ได้รับนะคะจากการขายสินค้าหรือให้บริการเนี่ยเข้าบัญชีธนาคารอย่างสม่ำเสมอค่ะ อาจจะเป็นทุกเดือนหรือว่าทุกสัปดาห์นะคะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในต้นทุนที่เหมาะสมได้นะคะ สามค่ะ ข้อนี้สำคัญเลยนะคะ ฝั่งรายรับห้ามออกใบกำกับภาษีเด็ดขาดนะคะ หากธุรกิจของท่านยังไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีค่ะ ต่อไปนะคะ ทางด้านรายจ่ายเนี่ยทริคก็คือทุกครั้งที่เงินออกจากกิจการจะต้องมีหลักฐานค่ะ เราตั้งธงไว้เลยนะคะว่าถ้าเกิดเงินออกไปจากกิจการเมื่อไหร่ เราจะต้องมีเอกสารหรือหลักฐานหรือกระดาษอะไรก็ได้ได้รับกลับมานะคะ เพื่อที่จะ สามารถบันทึกค่าใช้จ่ายได้ทุกตัวไม่ตกหล่นนั่นเองค่ะ แล้วก็เน้นการจ่ายเงินผ่านธนาคารนะคะ แทนที่จะจ่ายเป็นเงินสดนะคะ เพราะอย่างน้อยตอนที่เรามาตรวจสอบรายการเคลื่อนไหวเงินออกจากบัญชีธนาคารเนี่ย ก็จะได้ไม่ตกหล่นว่ามันมีรายการจ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ และด้านที่สามค่ะ นั่นก็คือเรื่องของคลังสินค้านะคะ ก็แนะนำว่าให้ท่านเนี่ยดูสินค้าคงเหลือนะคะ อัปเดตแบบเรียลไทม์แล้วก็วิเคราะห์ยอดขายรายตัวค่ะ การวิเคราะห์ยอดขายรายตัวนะคะ จะทำให้ท่านทราบว่าสินค้าตัวไหนนะคะ ที่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่ากำไรของกิจการค่ะ เพราะบางครั้งนะคะ หลายๆธุรกิจเราขายสินค้าหลายตัวค่ะ แต่อาจจะมีบางตัวที่กำลังขาดทุนอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์สินค้ารายตัวเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการอย่างยิ่งค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะสำหรับรายได้และก็ค่าใช้จ่ายธุรกิจ e-Commerce นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยที่เจอเจอกันมีอะไรบ้างนะคะ เราดูกันแค่สองตัวเท่านั้นเองค่ะ รายได้ของธุรกิจนะคะ ก็คือรายได้จากการขายนะคะ หรือให้บริการตรงตัวเลย แล้วก็การให้บริการขนส่งที่เราเรียกเก็บเงินจากผู้ซื้อค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ของกิจการเหมือนกันนะคะ รวมถึงค่านายหน้า ค่าส่งเสริมจากการขายของแพลตฟอร์มนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นรายได้ของกิจการทั้งนั้นค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายของธุรกิจ e-Commerce ที่นอกเหนือจากต้นทุนในการซื้อสินค้าแล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของค่าขนส่ง ค่าบริการ ค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรายจ่ายของธุรกิจ e-Commerce ค่ะ ปอยเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ ระหว่างส่วนลดร้านค้าหรือว่าส่วนลด Platform เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ส่วนลดที่ร้านค้าเป็นผู้ออกให้กับผู้ซื้ออ่าถ้าเราได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ ปอยจะบอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้ค่ะ มันถูกหักไปในราคาขายอยู่แล้ว เช่นเราขาย หนึ่งร้อย บาท เราให้ส่วนลดให้กับลูกค้านะคะ ยี่สิบ บาท นั่นก็แปลว่าเรารับรู้รายได้ แปดสิบ บาท แค่นี้อยู่แล้วค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ ส่วนลดจาก Platform ก็คือเราเนี่ยมีราคาขายสินค้าตัวนี้ หนึ่งร้อย แต่ทาง Platform อะค่ะ ให้ส่วนลดกับลูกค้าโดยไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะคะ Platform ให้ส่วนลดกับลูกค้าไป สิบ บาท เรายังคงรับรู้รายได้ หนึ่งร้อย บาทเต็มจำนวนค่ะ ถึงแม้ว่าลูกค้าจะจ่าย เก้าสิบ บาทนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราจะได้เงินค่ะ จากลูกค้า เก้าสิบ บาท แล้วก็จะได้เงินจาก Platform นั้นๆนะคะ อีก สิบ บาท รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรารู้ scope รายได้และค่าใช้จ่ายของธุรกิจเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอยจะพาทุกท่านค่ะ ไปบันทึกที่โปรแกรมบัญชีออนไลน์ PEAK ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้ทุกท่านสร้างฐานข้อมูลก่อนค่ะ นั่นก็คือข้อมูลผู้ติดต่อค่ะ ก็ต้องบอกโปรแกรมกันสักนิดนึงนะคะ ว่าลูกค้า Shopee ลูกค้า Lazada ลูกค้าออนไลน์เนี่ยก็ให้สร้างชื่อเอาไว้นะคะ หรือถ้าเกิด เอ่อ เราต้องการระบุเป็นชื่อจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะสร้าง contact ได้ค่ะ แล้วก็ contact สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ เอ่อ Shopee ประเทศไทยนะคะ หรือ Shopee Express Lazada ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ Lazada Express ค่ะ เพราะอย่างน้อยเราจะต้องใช้ contact เหล่านี้ในการบันทึกค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็กระเป๋าเงินค่ะ กระเป๋าเงิน e-wallet เราสามารถสร้างได้เลย ตั้งชื่อได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็สามารถที่จะแยกร้านค้านะคะ ได้เพื่อความสะดวกในการกระทบยอดนั่นเองค่ะ แล้วก็รายการฐานข้อมูลตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือรายการสินค้า กิจการของท่านขายสินค้าอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็สร้างให้ครบถ้วนค่ะ สำหรับข้อควรระวังนะคะในการสร้างฐานข้อมูลทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เลยนะคะ การสร้างสินค้านะคะ รหัสสินค้าบนโปรแกรม PEAK ค่ะ ท่านจะต้องสร้างให้ตรงกันกับ เอส เค ยู ที่ขายบนแพลตฟอร์ม Shopee Lazada นะคะ เพราะระบบก็จะได้ตัดสต็อกให้ถูกต้องนะคะ รู้ว่าเป็นสินค้าตัวไหนค่ะ ส่วนเลขที่ออเดอร์นะคะ ที่เราได้ขายผ่าน Shopee Lazada เนี่ย เลขที่ออเดอร์เหล่านั้นค่ะ มันจะมาอยู่ในเลขที่อ้างอิงเอกสารของใบเสร็จรับเงินบนโปรแกรม PEAK ของเราค่ะ การบันทึกรายได้จากการขายผ่าน Shopee Lazada ค่ะ ก็จะมี สอง ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือดึงออเดอร์จากการขายออกมาจากเว็บ Shopee Lazada แล้วก็ขั้นตอนที่สองค่ะ นำไฟล์ดังกล่าวนั่นแหละค่ะ ที่เราดึงออกมา Import เข้ามาในโปรแกรม PEAK ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นอันสิ้นสุดการบันทึกรายได้ค่ะ ต่อไปตัวอย่างนะคะในการดาวน์โหลดรายงานจากเว็บ Lazada นะคะ ก็ไปที่ Seller Center นะคะ แล้วก็เลือกเมนูคำสั่งซื้อ แล้วก็รีวิว แล้วก็หัวข้อคำสั่งซื้อค่ะ แล้วก็เลือกในส่วนของ แท็บส่งแล้วนะคะอ่าแล้วก็เลือกช่วงวันที่ได้เลยนะคะ เมื่อดึงรายงานออกมาเรียบร้อยแล้วอ่าก็เก็บไว้ในเครื่องคอมค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเว็บ Shopee นะคะ ก็จะไปที่ Shopee Seller Center นะคะ แล้วก็คลิกไอคอนที่อยู่ข้างๆกระดิ่งค่ะ เลือกหัวข้อการขายของฉันนะคะ แท็บสำเร็จเช่นกันค่ะ แล้วก็เลือกช่วงวันที่ที่เราต้องการจะดึงออเดอร์นะคะ นั่นก็หมายความว่าท่านจะบันทึกยอดขายนะคะ ทุกวันเป็นรายวันเลยก็ได้ หรือจะรวบรวมนะคะ เดือนหนึ่งบันทึกสองครั้งก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการบันทึกรับรู้รายได้ย้อนหลังนั่นเองนะคะ อาจจะเพื่อความสะดวกนะคะ ในแต่ละร้านค้าว่าสะดวกที่จะทำข้อมูลทางบัญชีเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรแกรมกันเลยค่ะ ให้ไปที่เมนูรายรับนะคะ เลือกคำสั่งนำเข้าเอกสารค่ะ กด dropdown ตรงคำว่านำเข้าเอกสาร เลือก Lazada Shopee ค่ะ และไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นไฟล์ของ Shopee หรือว่า Lazada เราก็เลือกร้านค้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวป้อยสาธิตเป็น Shopee นะคะ ส่วนผู้ติดต่อตรงนี้ เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเกิดกิจการใดยังไม่เคยสร้างผู้ติดต่อมาก่อนนะคะ ก็กดปุ่มบวกเพิ่มผู้ติดต่อได้เลย เดี๋ยวปอยจะสร้างเป็นลูกค้า Shopee นะคะ ปอยก็จะแยกกันไปเลยค่ะว่าลูกค้าออนไลน์ที่ขายผ่าน Shopee เนี่ยมียอดขายเท่าไหร่ ลูกค้าออนไลน์ที่ขายผ่าน Lazada เนี่ยมียอดขายเท่าไหร่ ปอยก็เลยจะตั้งชื่อแยกกันนะคะ ส่วนรับเงินโดยตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางการรับชำระเงินนะคะ ปกติแล้วเรายังไม่ได้เงินผ่านเข้าบัญชีธนาคารใช่ไหมคะ เราก็จะเพิ่มช่องทางการเงินเป็น e-wallet ค่ะ เลือกเป็น e-commerce นะคะ แล้วก็เลือกแพลตฟอร์มที่ถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ มีการ สร้างร้านค้าเอาไว้หลายร้าน เราก็สามารถที่จะ ประยุกต์ใช้ที่ช่องเลขที่บัญชีตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเลย ส่วนตรงนี้นะคะ วันที่ออกเอกสารหรือวันที่ที่เราจะรับรู้รายได้นะคะ สามารถเลือกได้ค่ะ บนโปรแกรม PEAK นะคะ ว่าเป็นวันที่คำสั่งซื้อ วันที่ชำระเงิน หรือว่าจะเป็นวันที่ส่งสินค้านะคะ เรียบร้อยแล้วเรากดค้นหาค่ะ เพื่อที่จะนำไฟล์ที่เราได้เตรียมมาไว้นะคะ เข้ามาแล้วก็กดปุ่มนำเข้าไฟล์ค่ะ เราก็จะมาเจอที่หน้านี้ค่ะ ระบบจะแสดงเป็นหน้าพรีวิวให้ก่อนนะคะ แล้วก็เช็ครายละเอียดได้ค่ะ ข้อสังเกตนะคะ ตรงคอลัมน์ J ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยสร้างรายละเอียดสินค้ามาก่อนเลยเนี่ย มันก็จะถูกเว้นว่างไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้สร้างรหัสสินค้าบนโปรแกรม PEAK ค่ะ ตรงกันกับ เอส เค ยู ที่ขายบน Shopee แล้ว แล้วก็ตรงนี้ระบบก็จะ default ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวปอยขออนุญาต ใช้เป็นสินค้าตัวอย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่มสร้างเอกสารทั้งหมดค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการบันทึกรายได้ด้วยการ Import ไฟล์ Shopee นั่นเองค่ะ สำหรับการ Import ไฟล์จาก Lazada นะคะ ก็มาที่เมนูเดียวกันค่ะ เมนูรายรับนะคะ นำเข้าเอกสาร กด dropdown ตรงคำว่านำเข้าเอกสาร เลือก Lazada slash Shopee ค่ะ เพียงแต่แค่ว่าร้านค้าที่เราเลือกตรงนี้นะคะ ก็เลือกเป็น Lazada ค่ะ ผู้ติดต่อนะคะ รับชำระโดย แล้วก็วันที่ที่ออกเอกสาร แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ กดค้นหาไฟล์ Lazada ค่ะ แล้วก็นำเข้าไฟล์ ก็จะเป็นวิธีเดียวกันนั่นเองค่ะ หากร้านค้าของเรานะคะ มีรายได้อื่น และจะบันทึกอย่างไร ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ รายได้อื่นนะคะ ขั้นตอนเนี่ยก็คือเพียงแค่ท่านเข้ามาที่โปรแกรม PEAK แล้วก็กดสร้างใบเสร็จรับเงินที่ PEAK ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกผังบัญชีที่ถูกต้องนะคะ เมนูรายรับค่ะ ใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็กดปุ่มสร้าง เลือกผู้ติดต่อค่ะ ซึ่งผู้ติดต่อตรงนี้อาจจะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ หรือ Shopee Lazada ส่วนใหญ่ เลือกรายชื่อลูกค้าค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างผู้ติดต่อนะคะ ชื่อสกุลหรือว่าเป็นชื่อบริษัทตามจริงได้เลยค่ะ ปกติแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของค่าคอมมิชชั่นที่เราได้จาก Shopee นั่นเองค่ะ กดปุ่มเพิ่มผู้ติดต่อ ค้นหาด้วยชื่อ ปล่อยเลือกสร้างเป็น Shopee ประเทศไทยนะคะ แล้วก็กดตกลง เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ลงมาดูรายการข้างล่างค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นรายได้อื่นนะคะ เราไม่เคยสร้างรหัสสินค้าและบริการมาก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะข้ามไปได้นะคะ แล้วก็มาที่ช่องนี้เลยค่ะ เลือกผังบัญชีให้ถูกต้องนะคะ ก็พิมพ์ค้นหาด้วยคำว่ารายได้อื่นได้เลยค่ะ แล้วก็เลือก ระบุจำนวนนะคะ แล้วก็มูลค่าค่ะ สมมติมูลค่าเป็น ห้าร้อย นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ วันที่ที่เรารับเงินนะคะ เป็นวันที่เท่าไหร่ เราก็ระบุตามจริงไปได้เลยนะคะ เป็นวันที่ที่เงินเข้า e-wallet ก็ได้ หรือเป็นวันที่ที่เงินเข้า statement นะคะ ก็คือตามจริงเนี่ยเราได้รับเงินผ่านทางช่องทางใด แล้วก็ รับเงินโดยตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกดอนุมัติใบเสร็จรับเงินค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการบันทึกรายได้อื่นค่ะ ต่อไปจะเป็นการบันทึกค่าใช้จ่ายค่ะ โดยปอยจะบันทึกยกตัวอย่างเป็น สาม ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ กรณีที่เราซื้อสินค้ามาเราจะบันทึกยังไง ตัวที่สองค่ะ ถ้าเกิดเกิดค่าขนส่ง และตัวที่สามค่ะ ค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าบริการค่ะ สำหรับการบันทึกซื้อสินค้านะคะ ให้ไปที่เมนูรายจ่าย แล้วก็บันทึกซื้อสินค้าค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นค่าขนส่งค่าบริการหรือว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ให้ไปที่เมนูรายจ่าย เลือกหัวข้อบันทึกค่าใช้จ่าย แล้วก็เลือกผังบัญชีที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในหน้าโปรแกรม PEAK กันเลยค่ะ ไปที่เมนูรายจ่ายนะคะ เลือกหัวข้อบันทึกซื้อสินค้าค่ะ กดสร้าง ซื้อจากใครนะคะ เราก็สามารถสร้างผู้ติดต่อได้เลยค่ะ ปอยขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ เป็นสยามแมคโคร เรียบร้อยแล้วกดเพิ่มเลยค่ะ สินค้าและบริการถ้าเกิดเรายังไม่เคยสร้างสินค้าดังกล่าวที่เราทำการซื้อมาก่อนนะคะ ให้กดปุ่มบวกเพิ่มสินค้าค่ะ ปอยขออนุญาตตั้งเป็นสินค้า เอ นะคะ ง่ายๆ แล้วก็กดบันทึกค่ะ ซื้อมาเท่าไหร่นะคะ สมมติซื้อมาจำนวน ยี่สิบ นะคะ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ วันที่ชำระ ก็คือวันที่ที่เราจ่ายค่าซื้อสินค้านั่นเองค่ะ ก็ระบุวันที่ได้เลย แล้วก็จ่ายด้วยเงินสดหรือเงินฝากธนาคารนะคะ ถ้าเกิดยังไม่มีให้เลือก ก็กดปุ่มเพิ่มช่องทางการเงินค่ะ อันนี้เดี๋ยวปอยขออนุญาตเลือกเป็นเงินสดนะคะ เรียบร้อยแล้วกดอนุมัติบันทึกซื้อสินค้าค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นอันสิ้นสุดการบันทึกซื้อสินค้าค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของการบันทึกค่าขนส่งค่ะ ไปที่เมนูรายจ่ายนะคะ เลือกอีกคำสั่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการบันทึกค่าใช้จ่าย แล้วก็กดสร้างค่ะ เราจ่ายค่าขนส่งให้กับใครนะคะ กดเพิ่มผู้ติดต่อค่ะ ค้นหาด้วยชื่อ เบื้องต้นนะคะ การเพิ่มผู้ติดต่อเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคอนแทคเดียวกันนะคะ เราเพิ่มแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ รอบนี้ปอยขออนุญาตเลือกเป็น Shopee Express นะคะ เรียบร้อยแล้วกดตกลงค่ะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ เราก็ระบุค่าขนส่งค่ะ จำรหัสไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถที่จะเซิร์ชด้วยข้อความได้แบบนี้ค่ะ ก็ระบุมูลค่านะคะ วันที่จ่ายชำระค่ะ แล้วก็จ่ายเงินโดย ตรงนี้ปอยเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ จ่ายเงินโดยตรงนี้นะคะ โดยปกติแล้วถ้าเป็นค่าขนส่งอะค่ะ ของแพลตฟอร์มที่เป็น Shopee หรือว่า Lazada เนี่ย เขาจะหักไปก่อนที่จะโอนเงินค่าขายให้กับเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายค่าขนส่งตรงนี้มันก็จะถูกหักออกจากกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เราก็กดได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดอนุมัติค่าใช้จ่าย ในกรณีที่กิจการใดนะคะ เป็นนิติบุคคลก็จะมีหักหน้าที่จ่ายไม่ผิด ต่อไปเป็นการบันทึกค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าขนส่งค่ะ ไปที่เมนูรายจ่าย เลือกหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะคะ บันทึกค่าใช้จ่ายแล้วก็กดสร้างค่ะ ผู้ขายนะคะ ปอยเลือกเป็น Shopee Express ค่ะ แล้วก็ระบุผังบัญชีตรงนี้นะคะ เป็นค่าขนส่งค่ะ มูลค่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดกิจการของเราเป็นแค่ร้านค้าทั่วไปนะคะ ไม่ได้ไปจดทะเบียนนิติบุคคล ตรงนี้เราก็จะไม่มีสิทธิ์หักหน้าที่จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เลือกเป็นยังไม่ระบุนะคะ หรือเลือกเป็นไม่มีไปเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็วันที่ที่ ชำระเงินค่ะ แล้วก็จ่ายชำระด้วยวิธีการใดนะคะ ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นค่าขนส่งของ Shopee Lazada เนี่ย เขาจะทำการหักเงินเราเอาไว้ก่อนที่เขาจะโอนรายได้ค่าขายให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเป็น e-wallet ได้เลย เรียบร้อยแล้วกดอนุมัติค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นอันสิ้นสุดการบันทึกค่าขนส่งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการบันทึกรายจ่ายที่เป็นค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการค่ะ ไปที่เมนูรายจ่าย บันทึกค่าใช้จ่ายค่ะ กดสร้าง เลือกเป็น Shopee ประเทศไทยนะคะ ปอยก็จะเลือกเป็นค่าบริการค่ะ จะเป็นค่าบริการอื่นๆ หรือค่าธรรมเนียม หรือจะเป็นผังบัญชีที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ ระบุมูลค่าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ระบุวันที่แล้วก็ช่องทางการเงินเป็น e-wallet ค่ะ และหักหน้าที่จ่ายตรงนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นนิติบุคคล เราก็เลือกเป็นไม่มีค่ะ เรียบร้อยแล้วกดอนุมัติค่าใช้จ่ายค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการบันทึกค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าบริการค่ะ ปอยเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ สำหรับกิจการใดนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนิติบุคคลแล้วนะคะ การบันทึกค่าขนส่งหรือค่าบริการตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีหักหน้าที่จ่ายนะคะ ถ้าเป็นค่าขนส่งร้อยละหนึ่ง ถ้าเป็นค่าบริการเนี่ยก็จะเป็นร้อยละสามนะคะ ซึ่งสามารถที่จะไปแล้วก็ต้องไปขอคืนด้วยนะคะสำหรับรายงานที่เหมาะสำหรับผู้ประกอบการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายงานตัวแรกกันค่ะ รายงานจากการขายสินค้านะคะ ไปที่เมนูรายรับค่ะ แล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วก็กดดูทั้งหมดค่ะ กดคำสั่งปุ่มพิมพ์รายงานค่ะ แล้วก็เลือกวันที่ที่เราอยากจะดูยอดขายนะคะ จะเรียกเป็นแบบรายวันนะคะ หรือเป็นแบบรายเดือนก็ได้ เรียบร้อยแล้วกดปุ่มพิมพ์รายงานค่ะ กดดาวน์โหลดค่ะ รายงานที่ได้จะออกมาเป็นไฟล์ Excel นะคะ จะมาอยู่ที่กระดิ่งตรงนี้ค่ะ ท่านก็กดดาวน์โหลด แล้วก็กดเปิดไฟล์ดูได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรายงานสินค้าคงเหลือค่ะ ก็จะไปที่เมนูสินค้าค่ะ แล้วก็กดดูภาพรวมค่ะ กดปุ่มพิมพ์รายงานเช่นกันค่ะ แล้วก็ระบุวันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่สิ้นสุดนะคะ ถ้าเกิดเราระบุระบุวันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่สิ้นสุดค่ะ สิ่งที่ได้นะคะจากรายงานสินค้าตรงนี้ก็คือเราจะได้ยอดขายรวมหรือว่ายอดซื้อรวมสินค้าทั้งหมดตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งถึงช่วงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ยอดสินค้าคงเหลือณวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ตรงนี้นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วกดพิมพ์รายงานค่ะ รายงานที่ได้นะคะก็จะมาอยู่ที่กระดิ่งแล้วก็อยู่ในรูปแบบไฟล์ Excel นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รายงานตัวที่สามค่ะ จะเป็นรายงานกำไรขาดทุนค่ะ จะไปที่เมนูบัญชีค่ะ แล้วก็เลือกหัวข้องบกำไรขาดทุนค่ะ เราสามารถที่จะกดเพิ่มรายงานนะคะ แล้วก็กำหนดได้เองเลยค่ะ ว่าเราจะดูกำไรขาดทุนเดือนนี้เดือนที่แล้ว ปีนี้ปีที่แล้ว หรือเป็นแบบกำหนดเองแล้วก็เลือกวันที่ได้ค่ะ หรือจะเอาเปรียบเทียบย้อนหลังไปกี่เดือนนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ยกตัวอย่างเป็นสามเดือนแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นสามปีย้อนหลังหรือสามวันย้อนหลังก็ได้นะคะ แล้วก็กดยืนยัน ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ โดยตัวเลขสีฟ้าๆทุกตัวเนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะดูที่มาของตัวเลขได้นะคะ เช่นทำไมค่าขนส่งปีนี้หรือเดือนนี้เยอะจังเลย แล้วก็กดเข้าไปดูได้ว่ามียอดขายตรงไหนที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีค่าขนส่งเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือถ้าเกิดอยากได้ออกมาเป็นไฟล์ Excel ก็สามารถกดปุ่มพิมพ์รายงานตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดอยากได้ออกมาเป็นรายงานที่อยู่ในรูปแบบไฟล์ Excel ก็สามารถกดปุ่มพิมพ์รายงานตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหลักสูตรการทำบัญชีอย่างง่ายสำหรับผู้ประกอบการในธุรกิจ e-Commerce ค่ะ และหากท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ในกระดานสนทนาตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือต้องการประเมินความพึงพอใจเพื่อให้ทางเราปรับปรุงหลักสูตรต่อไป ก็สามารถประเมินความพึงพอใจกันเข้ามาได้เลยค่ะ
Friend of Business peak account dot com.